น้องแพงขอเชิญบนเวทีหน่อยครับ นี่คือน้องแพงตัวเป็นๆ สวยไหมฮะสวยไหมฮะ สวัสดีครับน้องแพง
สวัสดีค่ะ
ผมเชื่อว่า เซอร์ไพรส์มาก
เซอร์ไพรส์หนูเหมือนกันค่ะ
ผมก็เซอร์ไพรส์ตัวเองเหมือนกันนะ บอสก็ไม่รู้นะ
เพิ่งมารู้กันหน้างานเมื่อกี้แหละค่ะว่าเราจะมาเจอ
อธิบายนิดหนึ่งว่ารูปนี้เป็นยังไง
อันนี้ตอนประมาณ7 ปี 7-8 ปีที่แล้วค่ะ
7-8 ปีที่แล้ว
ตอนนั้นหนูเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองค่ะ แล้วก็ มีโอกแล้วเนี่ยค่ะระหว่างทำคีโม ก็พอดีว่าหนูอะเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ปรัชญาโดยตรงค่ะเรียนวิชา
เคมีชีวเคมี
ค่ะไบโอชีวเคมีกับอาจารย์นะคะคณะเทคนิคการแพทย์ค่ะ ก็เลยอาจารย์ก็เลยได้ให้สารสกัดเอมูล่ามาทานระหว่างนั้นจนจบการรักษาค่ะก็ ผลลัพธ์ก็เป็นแบบทุกวันนี้ค่ะ
คือผมอยากจะบอกว่าอย่างนี้ ไม่มีใครที่จะกล้ารับประกันว่า มียารักษามะเร็งใช่ไหมพี่เบย์น้องเบย์พี่แพง
ค่ะไม่ ค่ะพี่แพง
คุณไปถามได้เลยว่าไม่มีหมอคนไหนแม้แต่น้องแพงเองก็ตามก็ต้องเชื่อหมอผมก็บอกน้องแพงเองแต่น้องแพงมาหาผมวันผมก็บอกว่าน้องแพงเนี่ยอย่างที่ผมสอนคุณไง คุณลองเอาตัวนี้ไปกินสิมันน่าจะไปช่วยดูแลสุขภาพคุณได้ดีนะ อันนี้กี่ปีแล้วเนี่ย
นี่ก็น่าจะปีที่8แล้วค่ะ
ตั้งแต่ ผมจะบอกกับพวกเรา เมื่อไหร่ก็ตามที่คนเป็นมะเร็งและรักษา มะเร็งผ่าน5 ปีไปแล้ว ยังมีชีวิตอยู่ เขาถือว่าหายขาดจากมะเร็งครับ เดี๋ยว confirm อีกนิดนึง confirm อีกนิดนึง น้องแพงผมถามคุณจริงๆเลยผลเลือดตรวจเลือดคุณตอนนี้เป็นยังไง
ทุกวันนี้ก็เป็นคนที่สุขภาพปกติค่ะตั้งแต่
ไม่มีเลยไม่มี
รักษา ไม่มีค่ะ
lymphocyte อะไรที่เคยเป็นปกติ
ไม่เคยค่ะ
อันนี้ผมวิกหรือเปล่าวะไม่ใช่
ได้
พวกเราพอจะเข้าใจไหมผมเชื่อว่าพวกเราทุกคนที่เป็นสมาชิกไออาร์ต้องจำคลิปของ ช่อง 9ได้ ใช่ไหมใช่ไหมที่บอกว่าน้องแพง นักศึกษาสาวที่มีลูกดังไปทั่วประเทศเลย
ใช่ทุกวันนี้ก็ยังเห็นคลิปผ่านตามมาเรื่อยๆคนก็ส่งมาให้เรื่อยๆใช่
ตามไหนเลยคนโพสต์มาเรื่อยๆพวกเราขอบคุณน้องแพงนิดนึงครับวันนี้มาแชร์ประสบการณ์ครับขอบคุณมากน้องแพง
ขอบคุณค่ะ
คนที่นำไปใช้ มีคุณภาพชีวิตกลับคืนมาแบบน้องแพง มันยิ่งสร้างความภูมิใจสร้างความ อะไรดีล่ะ คือมันจุกอก เข้าใจใช่ไหมมันจุกอกมันดีใจ เรายังติดต่อกันตลอดเวลาบอกเฮ้ยผลตรวจเลือดเป็นยังไงบ้างโอ้ไปอาจารย์เพิ่งไปตรวจเลือดมาแล้วผลตรวจเลือดเป็นอย่างนี้อย่างนี้อันนี้ยังไม่นับรวมอะไรนะ ปุ้ย หัดใหญ่ ปุ้ยมีลูก2 คนแล้ว เป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวเหมือนกัน นี่คือข้อพิสูจน์เราไม่เคยเคลม เราไม่เคยบอกว่าเอมูล่าเป็นยาวิเศษ อาจารย์ปรัชญาไม่เคยบอกตัวเองว่าเป็นหมอ รักษาโรคมะเร็งรักษาโรคอะไรแต่เราบอกว่าเราเป็นนักวิจัยที่มีเอางานวิจัยในห้องแลบ มาสู่การประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์กับมวลมนุษยชาติ ขอบคุณมากครับ